เรามาภาวนากำหนดลมหายใจเรียกว่าเป็นอาหารของใจและเป็นอาหารของร่างกายด้วย ถ้าธาตุลมเราดี ร่างกายก็พลอยดีไปตามด้วย ถ้าธาตุลมเสียเราไม่ได้รักษาไม่ได้ดูแล เดี๋ยวก็เป็นโน่นเดี๋ยวก็เป็นนี่ไม่สบายตรงนั้นไม่สบายตรงนี้ เพราะเลือดลมมันเดินไม่ดี ทีนี้ถ้าหากว่าเรารู้จักหายใจเข้าหายใจออก ให้มันถูกหลัก เข้าก็ให้สบายออกก็ให้สบาย พอรับความสบายแล้วก็นึกให้มันแผ่ทั่วตัว ตามเส้นลมเส้นโลหิต ทุกเส้นเลย ร่างกายก็จะค่อยแข็งแรงขึ้นมา ในส่วนจิตใจก็จะแข็งแรงขึ้นมาอีก เพราะอะไรเราก็ทำด้วยคุณธรรม อย่างอาหารบางอย่างที่ท่านเรียกว่าภาษาอาหาร อาหารที่รับทางสัมผัสทางตาหูจมูกลิ้นกายใจนั้น เราต้องการสิ่งที่สวยๆงามๆเสียงไพเราะ กลิ่นหอมรสอร่อย บางครั้งก็ได้บางครั้งก็ไม่ได้ไอ้ส่วนที่ไม่ได้นั้นก็เรายังรักษาความสุขภายในจิตใจของเราได้ไหม ถ้ารักษาไม่ได้นะเรียกว่าเรายังอ่อนแออยู่ต้องพึ่งพึ่ง สิ่งเหล่านั้นสิ่งเหล่านี้ แต่ถ้าหากว่าเรารักษาภายในของเราได้ ด้วยศรัทธาด้วยความเพียร เราศรัทธาว่าเราเราทำอะไรได้ ภายในจิตใจของเรามันก็จะได้ประโยชน์ขึ้นมากำหนด จิตใจของเราให้มันรับการอบรมที่ถูกต้อง ใจของเราจะเข้มแข็งขึ้นมา ชีวิตของเราก็จะราบรื่นขึ้นมาถ้าเราเชื่อตามนี้ พละกำลังอย่างอื่นก็ตามมาความเพียรก็ทำไม่ลดละทำด้วยมิสติ จนใจของเราตั้งมั่นขึ้นมาก็ใจตั้งมั่นขึ้นมาก็จะมองเห็นอะไรๆว่าเป็นยังไง ทุกข์เป็นยังไงมาจากไหน วิธีที่จะไม่สร้างทุกข์ในจิตใจของเราเราจะได้รู้หมด นี่เรียกว่าจิตใจของเราก็เข้มแข็งขึ้นมา อยู่ที่ไหนก็อยู่ได้ ไม่จำเป็นที่จะต้องให้สิ่งภายนอกเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ พอเรามีอาหารอยู่ในพก ไปที่ไหนก็พกไปด้วย ถึงจะเจอที่ที่กันดารเขาไม่มีอาหารกันแต่เรามีอาหารของเรา ดีไม่ดีบางทีอาจจะแบ่งให้เขาด้วย เพราะฉะนั้นการภาวนานี่เรียกว่าเป็นอาหารของใจอย่างเลิศเลย คุณจะทำทุกวันทุกวันอย่าให้ขาด ก็ร่างกายของเราอาบน้ำทุกวันทำไมจิตใจของเราชำระทุกวันไม่ได้ ร่างกายเราก็เลี้ยงด้วยอาหารทุกวันทุกวันบางทีวันละหลายมื้อด้วยซ้ำทำยังไงจะเลี้ยงอาหารจิตใจของเราไม่ได้ ทุกวันทุกวัน เพราะมันสิ่งจำเป็นจริงๆถ้าเราเห็นว่าจำเป็นเราก็จะทำได้ใจของเรารับประโยชน์ด้วย คนที่อยู่รอบตัวเรารอบตัวเราก็พลอย รับความดีจากเราไปด้วย เรียกว่าเป็นความดีไม่มีขอบเขต เพราะฉะนั้นพยายามเลี้ยงจิตใจของเราด้วยการภาวนาทุกวันทุกวัน เราเลี้ยงด้วยทานเลี้ยงด้วยศีล เรียกว่าอาหารครบทุกหมู่ ใจของเราจะต้องอ้วนพี แข็งแรงขึ้นมา